คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่าแบบวันวันหนึ่งยุ่งมากเลย แต่พอกลับมาดู เออ งานที่ได้จริง ๆ มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม เป็นกันเยอะนะคะ ความรู้สึกนี้
ครับ วันนี้เราเลยมีเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับหลักการหนึ่งที่อาจจะช่วยได้ครับ ช่วยให้เราแบบทำน้อยลงแต่ได้ผลมากขึ้น
ค่ะกำลังพูดถึงหลักการ แปดศูนย์สองศูนย์ หรือหลักการพาเรโตใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
แนวคิดที่ว่าผลลัพธ์ส่วนใหญ่เลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันมาจากสาเหตุหรือว่าความพยายามส่วนน้อยนิดเดียวเองแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยก็มีหลายมุมมองเลยนะคะ ตั้งแต่ที่มาที่ไปจนถึงเอิ่มการออกไปปรับใช้ที่แบบหลากหลายมากๆเลย
งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าถ้าเราเข้าใจแล้วก็เอาหลักการนี้มาใช้เนี่ย มันจะช่วยให้เราโฟกัสความพยายามได้ดีขึ้นไหม เพื่อประสิทธิภาพแล้วก็เอ่อความพอใจในชีวิตโดยรวมด้วย
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากแก่นของมันก่อนเลยไหมครับ หลักการนี้เอ่อมาจากการสังเกตของวิลเฟรโด พาเรโตใช่ไหมครับ ที่เขาเจอว่าที่ดิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในอิตาลีเนี่ยเป็นของคนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองครับ
อย่างเช่น สินค้าในร้านค้าค่ะ สินค้าขายดีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรก อาจจะทำยอดขายให้ร้านได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้
อ๋อจริงด้วยครับ
หรือในวงการซอฟต์แวร์ก็พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของปัญหาหรือบั๊กเนี่ยมักจะมาจากโค้ดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ
โห ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการแยกให้ออกระหว่างเอิ่มส่วนน้อยที่สำคัญหรือ vital few ที่มันส่งผลกระทบเยอะๆ กับส่วนใหญ่ที่ไม่สำคัญที่เรียกว่า trivial many อะค่ะ พวกที่ทำให้เรายุ่งแต่แบบไม่ค่อยได้งานจริง
ฟังดู อืม มีพลังมากเลยนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติล่ะครับ มันจะยากไหมที่จะแยกไอ้ส่วนน้อยที่สำคัญ ออกจากส่วนใหญ่ที่มันดูแบบเร่งด่วนไปหมดเลย
ๆ อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
แหล่งข้อมูลเขาแนะนำเทคนิคอะไรไว้บ้างไหมครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลแนะนำว่าต้องเริ่มจากการสังเกตแล้วก็วิเคราะห์ก่อนเลย
สังเกต
จริงๆ แล้วเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง แล้วกิจกรรมไหนล่ะที่มันส่งผลต่อเป้าหมายจริง ๆ ของเรา
อ๋อ
เช่นลูกค้ารายไหนที่สร้างรายได้ให้เราเยอะๆ งานชิ้นไหนที่แบบทำแล้วมันพาเราเข้าใกล้เป้าหมายมากที่สุด หรือถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวก็อาจจะดูว่าเพื่อนคนไหนที่อยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกดีจริง ๆ มีพลังบวกอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ การตั้งคำถามแบบนี้มันคงช่วยเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยอะ
ใช่ค่ะ พอเราเริ่มเห็นภาพแล้วเนี่ย เราก็จะระบุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญได้ง่ายขึ้น
โอเคครับ แล้วพอเราระบุไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ได้แล้ว ขั้นต่อไปคืออะไรครับ ต้องทำยังไงต่อ
ขั้นต่อไปก็คือการจัดลำดับความสำคัญค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับการทำงานนะคะ แหล่งข้อมูลหลาย ๆ ที่เลยพูดถึงเครื่องมืออย่าง Eisenhower Box
อ๋อ ไอ้ที่แบ่งเป็นเร่งด่วนสำคัญใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเลยมันจะช่วยให้เราแยกงานได้ชัดเจนขึ้นว่าอันไหนสำคัญและเร่งด่วนก็ต้องทำทันที อันไหนสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนก็วางแผนไว้ก่อน
ครับ
ส่วนที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ อาจจะมอบหมายให้คนอื่นทำได้ไหม หรืออันที่ ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนก็อาจจะตัดทิ้งไปเลย
อืม ประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเลยนะคะ คือคนเรามักจะสับสนระหว่างสิ่งที่รู้สึกว่าด่วน กับสิ่งที่มันสำคัญต่อเป้าหมายเราจริง ๆ นะครับ
จริงครับ บางทีเรื่องด่วนเข้ามาเยอะมาก แต่พอทำไปแล้ว เอ๊ะ มันไม่ค่อยเกี่ยวกับเป้าหมายหลักเท่าไหร่
ใช่เลยครับ เพราะฉะนั้นการรู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยก็สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ การปฏิเสธนี้เองก็เป็นทักษะสำคัญเหมือนกันนะเนี่ย
ถูกต้องครับ
ทีนี้พอเรามีเป้าหมายชัดแล้ว มีเครื่องมือช่วยจัดลำดับแล้ว เรื่องการลงมือทำล่ะคะ มีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลบ้างไหมคะ โดยเฉพาะเอิ่มเรื่องการสร้างนิสัยหรือการจดจ่อกับงาน
มีหลายเทคนิคเลยค่ะ น่าสนใจมาก ๆ อย่างเรื่องการสร้างนิสัยนะครับ แหล่งข้อมูลบางส่วนก็พูดถึงแนวคิดการเริ่มเล็ก ๆ ก่อน
เริ่มเล็ก
ค่ะ เช่น อยากอ่านหนังสือ ก็อาจจะเริ่มแค่วันละ ห้า นาทีพอ ไม่ต้องหักโหม
อ๋อ แบบค่อยเป็นค่อยไป ใช่ค่ะ หรือที่เคยได้ยินกันบ่อยๆ ก็กฎ ยี่สิบเอ็ด เก้าสิบ ที่ว่าใช้ ยี่สิบเอ็ด วันสร้างนิสัย แล้วก็อีก เก้าสิบ วันทำให้มันถาวรไปเลย
ครับครับ เคยได้ยินอยู่
ค่ะ แม้ว่างานวิจัยใหม่ๆ อาจจะบอกว่าระยะเวลาจริง ๆ มันอาจจะต่างกันไปในแต่ละคนนะคะ แต่หลักการสำคัญก็คือการเริ่มต้น แล้วก็ความสม่ำเสมอค่ะ
ครับ แล้วเรื่องการจดจ่อล่ะครับ มีเทคนิคอะไรแนะนำไหม
เรื่องจดจ่อเนี่ย เทคนิค Pomodoro ก็เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ
Pomodoro ที่เป็นจับเวลา
ใช่ค่ะ ทำงาน ยี่สิบห้า นาที แล้วพัก ห้า นาที สลับกันไป แหล่งข้อมูลอธิบายว่าการแบ่งเวลาแบบนี้ มันช่วยให้สมองได้พัก แล้วก็กลับมาโฟกัสได้ดีขึ้น ช่วยลดอาการหมดไฟได้ด้วยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ แสดงว่าหลักการ แปดสิบ ยี่สิบ นี่มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องงานอย่างเดียวนะครับเนี่ย
ไม่เลยค่ะ ถูกต้องเลย แหล่งข้อมูลชี้ว่ามันเอาไปปรับใช้ได้กว้างกว่านั้นเยอะมากจริง
อย่างเช่นเรื่องอะไรได้อีกครับ
ๆ ลองมองในมุมความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ ใครคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคนรอบตัวเรา ที่ให้ความสุขให้กำลังใจเราได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม น่าคิดนะครับ
ค่ะ การใช้เวลากับคนกลุ่มนี้มากขึ้น อาจจะเติมเต็มชีวิตเราได้มากกว่าจริง ๆ ก็ได้นะคะ หรือเรื่องการพัฒนาตัวเองก็ได้
พัฒนาตัวเอง
ค่ะ การที่เราทุ่มเทเวลาไปกับจุดแข็งของเรา ซึ่งอาจจะเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทักษะทั้งหมดที่เรามีเนี่ย มักจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการที่เราพยายามไปแก้ไขจุดอ่อนทั้งหมดของเรา
อ๋อ โฟกัสที่จุดแข็งไปเลย
ใช่ค่ะ เพราะเป้าหมายจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่ประสิทธิภาพสูงสุดเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างสมดุลที่เหมาะสมกับชีวิตเรามากกว่า
ครับ สรุปง่ายๆ ก็คือหลักการ แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ย เหมือนชวนให้เราหยุดคิดสักนิดหนึ่ง แล้วลองมองหาว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆ ในแต่ละด้านของชีวิตเรา
ใช่ค่ะ
จากนั้นก็ทุ่มเทเวลาทุ่มเทพลังงานส่วนใหญ่ของเราไปกับสิ่งนั้น เพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่างเอ่อชาญฉลาดขึ้น ไม่ใช่แค่ทำงานหนักขึ้นอย่างเดียว
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และแหล่งข้อมูลต่างๆ ก็ดูจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่า นี่มันไม่ใช่แค่เทคนิคเพิ่ม productivity เฉยๆ แต่มันเป็นเหมือนแนวทางที่จะนำไปสู่ชีวิตที่สมดุลแล้วก็มีความหมายมากขึ้นด้วย
ครับผม
มันก็เลยทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะคะว่า มีการกระทำเล็กๆ อะไรบ้างที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเราที่เราพอจะเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ ที่มันอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับความเป็นอยู่ที่ดีของเราหรือความก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้บ้าง